ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 20 นะครับ มี 20 ข้อ หัวข้อวันนี้ก็คือวิธีที่จะทำให้คุณชนะได้ในทุกอุปสรรคการต่อสู้ วิธีที่จะทำให้ชนะได้ในทุกอุปสรรคการต่อสู้ วันนี้จะมีข้อคิดอะไร ให้กับเราแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของพวกเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องอ่านทุกวันใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง ทุกๆวันชีวิตจะไม่เหมือนเดิมนะครับดีกว่าเดิมอย่างต่อเนื่อง อ่านวันละบทไม่นานก็จบเล่มนะครับวันนี้เราจะมา อ่านแล้วก็ใคร่ครวญไปด้วยกันว่าพระธรรมของพระเจ้า สอนอะไรเรานะครับ เป็นเรื่องของการ ทำสงครามหรือการออกศึกนะครับในช่วงเวลานั้นที่ชนชาติอิสราเอลคนรุ่นใหม่เนี่ยอยู่ในพื้นราบ โมอับนะครับแล้วก็ข้างหน้าของพวกเขาก็คือ แม่น้ำจอร์แดนแล้วก็ข้ามไปก็คือแผ่นดินคานาอันนั่นเองนะครับ โมเสสก็ได้ นำเอาบทบัญญัติต่างๆมา พูดแล้วก็สอนพวกเขา เตือนพวกเขาแล้วก็ให้พวกเขาได้เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์เมื่อ เข้าไปยังแผ่นดินที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเขานะครับเราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับข้อที่1เมื่อท่านจะออกไปทำสงครามกับพวกศัตรูของท่าน ท่านเห็นม้ารถรบและประชาชนจำนวนมากกว่าของท่านท่านอย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านผู้ทรงนำท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์สถิตกับท่าน พี่น้องครับ ในเวลานั้นชนชาติอิสราเอล ก็ มีประชาชนหรือ อาวุธยุทโธปกรณ์หรือ อุปกรณ์ม้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย อาจจะมีน้อยกว่าศัตรูพระเจ้าทรง ตรัสกับพวกเขาว่า อย่าไปกลัวนะครับพระเจ้าที่ทรงนำเขาออกจากประเทศอียิปต์นั้นพระองค์จะ นำหน้าเขาพระองค์จะสถิตอยู่กับเขา เช่นเดียวกันพี่น้องครับ ในชีวิตของเราเราเผชิญกับศัตรูการต่อสู้ปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือนะครับการทำงาน หรือแม้แต่ ในครอบครัวในคริสตจักรนะครับเราก็จะเจอกับการต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะต่อสู้อย่างไร เราจะทำอย่างไรให้มีชัยชนะพระเจ้าทรงให้ความมั่นใจแก่ชนชาติอิสราเอลและเตือนให้พวกเขารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับพวกเขาเสมอและพระองค์ทรงช่วยพวกเขาให้รอดพ้นภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นแล้ว เราจะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นคงนะครับเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรง สถิตอยู่กับเรา และพระองค์ทรงสามารถที่จะนำเราให้มีชัยชนะเหนือทุกอุปสรรคปัญหาที่เราจะต้องเผชิญ เราจะต้อง ผ่านเราจะต้องเอาชนะให้ได้พี่น้องครับพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ มีพระประสงค์ที่ให้เรา มีชัยชนะเหนือทุกปัญหาทุกอุปสรรคไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาอุปสรรคดูเหมือนว่า เราไม่สามารถที่จะชนะได้ดูเหมือนว่าปัญหาอุปสรรคนั้นใหญ่เกินกว่ากำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาความสามารถของเราเองแต่พระเจ้าทรงตรัสกับเราว่าพระองค์สถิตอยู่กับเรา พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านในเวลานี้เอเมนเรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่2และเมื่อใกล้จะรบกันปุโรหิตจะออกมาอยู่ข้างหน้าและกล่าวแก่ประชาชนและจะกล่าวแก่พวกเขาว่าโอ้อิสราเอลจงฟังเถิดวันนี้พวกท่านมาใกล้ จะสู้รบกับศัตรูของท่าน อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกอย่ากลัวหรือหวาดหวั่น หรือครั่นคร้ามต่อพวกเขาเลย นะครับ พระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อจะออกสู้รบจะออกศึก นะปุโรหิตก็คือผู้แทนของพระเจ้าผู้ เป็นผู้กลาง จะนำหน้าจะ กล่าวกับประชาชน ว่านะฟังพวกท่านมาใกล้กันสู้รบแล้ว อย่าให้ใจของท่านวิตกแล้วก็อย่ากลัวอย่าหวั่นไหว พระเจ้าทรง ให้ผู้กลางที่จะบอกกับประชาชนของพระองค์ว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องหวั่นไหวพี่น้องครับและในเวลานี้พันธสัญญาใหม่เรามีพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นมหาปุโรหิต ที่นำหน้าเราที่บอกกับเราที่ตรัสกับเราว่าพระองค์จะอยู่ด้วยเมื่อพระองค์ทรงตรัสว่า จง ออกไปนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา พระองค์ตรัสว่าพระองค์จะสถิตอยู่ด้วย กับผู้ที่ออกไปประกาศเป็นพยานเรื่องของพระองค์เนี่ยเสมอตลอด จนกว่าจะสิ้นยุคนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำหน้าที่พระองค์ทรงเป็นปุโรหิตแล้วก็นำหน้าพี่น้องครับเมื่อพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเรา เราจะไม่กลัวจะไม่วิตกกังวลและจะไม่หวั่นไหวเอเมนไหมครับข้อที่4นะครับ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายเสด็จไปกับท่าน ทรงต่อสู้ศัตรูของท่านเพื่อท่าน จะทรงช่วยกู้ท่าน พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราพี่น้องครับถึงแม้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราโดดเด่นลำพังหรือเปล่าเรารู้สึกว่า ไม่มีคนรอบข้างเลยเรารู้สึกตัวคนเดียวเลยในเวลานี้พี่น้องครับขอให้รู้ว่าพระเยซูอยู่กับท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับท่านและพระองค์เสด็จนำหน้าท่านแล้วก็ต่อสู้กับทุกการต่อสู้ที่จะโจมตีท่านเอเมน ข้อที่5นะครับแล้วพวกนายทหารจะพูดกับประชาชนว่าใครที่สร้างบ้านใหม่และยังไม่ได้ทำพิธีถวายบ้านนั้นให้ผู้นั้นกลับไปบ้านของตนเกรงว่าเขาจะตายเสียในสงครามและคนอื่นจะถวายบ้านนั้น ใครที่ปลูกสวนองุ่นและยังไม่ได้รับประทานผลจากสวนองุ่นนั้นให้ผู้นั้นกลับไปบ้านเกรงว่าเขาจะตายเสียในสงครามและคนอื่นจะรับประทานผลองุ่นนั้น ใครที่มั่นหญิงไว้เป็นภรรยาแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ให้ผู้นั้นกลับไปบ้านของตนเกรงว่าเขาจะตายเสียในสงครามและชายอื่นจะได้แต่งงานกับเธอและพวกนายทหารจะพูดกับประชาชนต่อไปอีกว่าใครที่กลัวและมีใจวิตกให้ผู้นั้นกลับไปบ้านของตนเสียเกรงว่าใจของพี่น้องของเขาจะ ละลายไปเหมือนกับใจของเขา พี่น้องครับ แล้วผู้นำแม่ทัพเขาจะลุกขึ้น บอกกับ นายทหารหรือ คนที่ อยู่ในวัยการสู้รบนี่นะ ถ้าสร้างบ้านยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่ยังไม่ได้ไปเข้าบ้านนั้นก็ กลับไปซะ นะถ้าทำสวนองุ่น หรือไปม่านผู้หญิงไว้ก็กลับไปซะพี่น้องครับ นายทหารจะกำลังพูดบอกว่าใครที่ยังวิตกกังวลยังกลัวเป็นห่วงเรื่องการงานอาชีพเป็นห่วงเรื่องครอบครัวเป็นห่วงเรื่องสารพัดนั้น กรุณากลับไปเถอะนะ พี่น้องครับกำลังบอกว่าคนที่มีใจพร้อมที่จะต่อสู้โดยพระนามของพระเจ้าเขาจะ เป็นกำลังที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นกำลังที่จะเสริมกำลังคนอื่นแต่ถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นห่วงเป็นใย ธุรกิจการงานสิ่งที่ เป็นเนื้อหนังหรือครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ จิตใจไม่มั่นคงไม่เข้มแข็งก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ย พลอยที่จะเป็นแบบนั้นไปด้วยฉะนั้นกลับไปดีกว่านะก่อนที่จะสายไปหรือก่อนที่จะเป็นปัญหา และ ผู้นำทหารก็พูดแบบนั้นนะครับ ข้อที่9นะครับเมื่อพวกนายทหารพูดกับประชาชนจบลงแล้ว ก็จงแต่งตั้งผู้บังคับบัญชากองทัพต่างๆขึ้นเป็นหัวหน้าประชาชน เมื่อท่านเข้าไปใกล้เมืองใดเพื่อที่จะสู้รบจงร้องขอสันติภาพกับเมืองนั้น ถ้าเขาตอบท่านอย่างสันติและเปิดรับท่านก็ให้ประชาชนทั้งหมดที่พบอยู่ในเมืองนั้นเป็นแรงงานเกณฑ์ของท่าน และปรนนิบัติท่าน นะครับวิธีการที่พระเจ้าบอกกับชนชาติอิสราเอลก็คือให้ตั้งผู้นำ บัญชาการกองทัพต่างๆเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำที่จะนำ แต่ละกลุ่มแต่ละ กองทัพก็คือแบ่งเป็นกองแบ่งเป็น เป็นค่ายเป็นยุทธศาสตร์นะแล้วก็เข้าไปในเมืองไหนที่จะเข้าไปก็ ร้องขอสันติภาพนะบอกว่าเรามาสันติเราไม่ต้องการที่จะสู้รบ นะถ้าเกิดว่า เมืองไหน ที่เปิดรับก็เข้าไปแล้วก็ให้พวกเขาปรนนิบัติ นะครับข้อที่12แต่ถ้าเมืองนั้นไม่ทำสันติภาพกับท่าน แต่ทำสงครามกับท่านก็ให้ท่านเข้าล้อมตีเมืองนั้น เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเมืองนั้นไว้ในมือท่านแล้ว ท่านจงฆ่าชายทุกคน เสียด้วยคมดาบ แต่พวกผู้หญิงและเด็กฝูงสัตว์และทุกสิ่งในเมืองนั้นคือของที่ริบไว้ทั้งหมดท่านจงยึดเอาเป็นของตน ท่านจงบริโภคของที่ริบมาจากศัตรูของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ท่านจงทำเช่นนี้แก่ทุกเมืองที่อยู่ไกลมากจากท่านซึ่งไม่ใช่เมืองของชนชาติเหล่านี้แต่ในเมืองของชนชาติเหล่านี้ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเป็นมรดกห้ามไว้ชีวิตสิ่งใดที่หายใจได้ แต่จงทำลายเขาให้สิ้นเชิงคือคนฮิตไทคนอาโมไรต์คนคานาอันคนเปริสซีคนฮิไวต์และคนเยบุสตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงบัญชาไว้เพื่อว่าเขาจะไม่สอนท่านให้ทำสิ่งพึงรังเกียจซึ่งเขาได้ทำต่อพระของเขาเพราะการทำเช่นนั้นเป็นการทำบาปต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พี่น้องครับ ในข้อนี้ ตั้งแต่ข้อที่13ถึง18นะครับการลงดาบฆ่าหมายถึงการฆ่าให้ตายพระเจ้าทรง เป็นพระเจ้าที่เมตตาและยุติธรรมทรงสั่งทำลายคนทั้งชุมชนได้อย่างไรพี่น้องนะครับพระเจ้าทรงทำเช่นนี้เพื่อปกป้องประชากรของพระองค์ จากการบูชารูปเคารพ ซึ่งจะนำความพินาศมาสู่อิสราเอลอย่างแน่นอนนะครับแท้จริงแล้วเนื่องจากอิสราเอล ไม่ได้เชื่อฟังพระทางของพระเจ้าคำสั่งของพระเจ้าในข้อนี้ แต่เมื่อเขาเข้าไปในแผ่นดินคานาอันเขาไม่ได้ทำลายศัตรูที่จะทำให้พวกเขาหลงไปจากทางของพระองค์เขาไม่ได้จัดการอย่างสิ้นซาก ฉะนั้น คนคานาอันที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็ทำให้ ชนชาติอิสราเอลหลงไปจากความเชื่อไปกราบไหว้รูปเคารพ อิสราเอลไม่ได้ทำลายคนชั่วเหล่านี้ให้หมดไปตามที่พระเจ้าทรงบัญชาอิสราเอลจึงถูกคนเหล่านี้โจมตีอยู่เสมอพวกเขาต้องพบกับการนองเลือดและก็การทำลายล้างมากยิ่งกว่าการทำตามพระบัญชาของพระเจ้าตั้งแต่แรกเสียและที่สุด ชนชาติอิสราเอลก็ ล่มสลาย และพ่ายแพ้แล้วก็ตกเป็นเชลย พี่น้องครับเราเองเมื่อพระเจ้าทรง สั่งให้เราทำลาย ศัตรูของเราโจมตีแล้วก็ทำลายให้สิ้นซากไม่ว่าจะ อยู่มาในรูปแบบไหนจะไม่ให้เหลือแม้แต่นิดเดียว เราจะต้องทำตาม ไม่เช่นนั้นแล้ว ความชั่วเหล่านั้นศัตรูของเราก็จะ รบกวนแล้วก็จะต่อสู้กับเรา อย่างต่อเนื่องจนในที่สุดเราก็จะพ่ายแพ้ เหมือนชนชาติอิสราเอลที่พ่ายแพ้ต่อ คนที่เขาไม่ได้จัดการแล้วก็ทำลายไป นะครับข้อที่19นะครับ เมื่อท่านล้อมเมืองหนึ่งอยู่หลายวันเพื่อจะสู้รบและยึดเอาเมืองนั้นห้ามใช้ขวานฟันทำลายต้นไม้ของเมืองนั้นเพราะท่านจะรับประทานผลจากต้นไม้นั้นอย่าโค่นลงเลย ต้นไม้ในทุ่งนาเป็นมนุษย์หรือ ท่านจึงไปล้อมโจมตีมันพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องไปทำลาย ทรัพยากร เพราะสิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาในอนาคตข้อที่20เฉพาะต้นไม้ที่ท่านทราบว่าไม่ใช่เป็นอาหารท่านจะทำลายและโค่นลงก็ได้เพื่อจะใช้ สร้างเครื่องล้อมเมืองซึ่งกำลังทำสงครามกับท่านจนกว่าเมืองนั้นจะแตก ถ้าเป็นต้นไม้ก็สามารถที่จะทำเป็น เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่จะ ปีนกำแพง เพราะว่าเมืองต่างๆที่พวกเขาต้องไปโจมตีต่อสู้นั้นมีกำแพงปิดกั้นที่แน่นหนา นะพระเจ้าทรงให้วิธีการยุทธศาสตร์ในการที่จะข้ามแล้วก็เข้าไปโจมตีแล้วก็ยึดครองได้นะครับเมื่อเราต่อสู้กับสงคราม ในเวลานี้เราไม่ได้ต่อสู้กับสงครามเนื้อหนังหรือคน แต่เราต่อสู้กับสงครามฝ่ายวิญญาณมันมีกำแพงต่างๆที่ปิดกั้นอยู่มันมีความมืดที่บดบังคนอยู่ เราต้องต่อสู้ไม่ใช่ด้วยกำลังของความเป็นมนุษย์ของเรา พระเจ้าทรงประทาน ยุทธวิธีพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงประทานฤทธานุภาพ เป็นฤทธานุภาพแห่งการ ที่ทำให้พระเยซูฟื้นคืนพระชน ฤทธานุภาพที่เหนือภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วทั้งหลายอยู่กับเราเราจะต้องต่อสู้ด้วย วิธีการของพระองค์นะครับในพระธรรมพันธสัญญาใหม่ ได้เปิดเผยแล้วก็บอกกับเราว่าเรามีศัตรูที่คอยโจมตีแล้วก็คอยที่จะซุ่มทำลายเรานะครับ1เปโตรบทที่5ข้อที่8บอกว่าจงควบคุมตัวเองจงระวังระไวให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ นะครับนี่คือศัตรูของเราที่คอยวนเวียนแล้วก็จะโจมตีเราอยู่ตลอดเวลาวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับคนรอบข้างไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังแต่เราต่อสู้กับวิญญาณที่คอย ทำลายเรา เราไม่ได้ต่อสู้เหมือนกับพันธสัญญาเดิมหรือพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติที่เราอ่านอยู่วันนี้แต่เรากำลังต่อสู้กับ วิญญาณที่ครอบครองโลกใบนี้อยู่ พระเจ้าทรง ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาเพื่อที่จะทำลายกิจการของซาตานและวิญญาณชั่วและคริสตจักรประชากรของพระองค์ผู้เชื่อคริสเตียนทุกคนก็เป็น คนที่จะร่วมใน พระราชกิจของพระเยซูคริสต์ ร่วมในการทำสงครามนะครับในยากอบบทที่4ข้อที่7บอกว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป เรานอบน้อมลงต่อพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าของเราเชื่อฟังพระองค์ยำเกรงพระองค์ไม่ต่อต้านพระองค์ ตามที่พระองค์ทรงบัญชา นอบน้อมเชื่อฟังพระองค์และต่อสู้กับมารไม่ต้องกลัวมาร เมื่อเราต่อสู้ โจมตีต่อสู้ไม่ยอมแพ้พี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าบอกว่า มารจะหนีเราไปจะพ่ายแพ้นะครับแล้วก็การต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณนั้น ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อที่10ถึง18ได้บอกกับเราถึงยุทธวิธีวิธีที่จะชนะเหนือการต่อสู้การโจมตีทุกปัญหาอุปสรรคที่ซาตานวิญญาณชั่วใช้เป็นเครื่องมือเราจะสามารถชนะทุกประการนะครับเรามาอ่านด้วยกันนะครับ เอเฟซัสบทที่6ข้อที่10ถึง18บอกว่าสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครองพวกภูตผีที่มีอำนาจพวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถานเพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะสามารถต่อสู้ในวันชั่วร้ายนั้น และเมื่อทำทุกอย่างแล้วจะยังยืนหยัดอยู่ได้ เพราะฉะนั้นจงยืนหยัดไว้เอาความจริงคาดเอวเอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอกและเอาความพรั่งพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้าและพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้จงเอาความเชื่อเป็นโล่ด้วยโล่นี้พวกท่านจะสามารถดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของมารร้าย จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้าจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลาโดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่างเพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียรและด้วยการวิงวอนเพื่อ ธรรมิกชนทุกคนอยู่เสมอพี่น้องครับ นี่คือการต่อสู้ วิธีนี้แหละที่จะชนะ ทุกการต่อสู้ทุกอุปสรรคทุกปัญหา ทุกการล่อลวงทุกเครื่องมือที่ซาตานวิญญาณชั่ว ใช้เป็นเล่ห์เหลี่ยมใช้เป็นกลลวงเราจะสามารถที่จะต่อสู้ได้พี่น้องครับนั่นคือความจริง นะเอามาคาดเอวนะครับพระเยซูเป็นความจริง เอา เกราะป้องกันอก นะ พี่น้องครับเอาความรอดเป็นหมวก เราจะต้องต่อสู้แล้วก็โดยใช้วิธียุทธวิธีของพระเจ้านี้นะครับเพื่อที่จะชนะเหนือการต่อสู้ในวันสุดท้ายนี้ได้นะครับ เอาความชอบธรรมป้องกันอกเอาความจริงคาดเอว เอาความเชื่อเป็นโล่ พี่น้องครับเอาความรอดเป็นหมวกถือพระแสงคือพระวจนะคำของพระเจ้าเราอ่านพระคำของพระองค์ทุกวันใคร่ครวญทุกวันนี่เป็นสิ่งที่เรากำลังบอกว่าเรากำลังถือพระคำของพระเจ้าต่อสู้กับ ซาตานวิญญาณชั่วแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า ประกาศข่าวประเสริฐ การประกาศเป็นรองเท้าแล้วก็วิงวอนต่อพระเจ้า อธิษฐานทุกวันประกาศทุกวันแล้วก็ทำตามพระวจนะคำของพระองค์ทุกวันนี่คือวิธีที่ จะ ทำให้เรามีชัยชนะ เหนือการต่อสู้โจมตีในทุกรูปแบบพี่น้องครับนี่ก็คือ วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยชนะในทุกอุปสรรคการต่อสู้ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับ พี่น้อง วันนี้คุณใช้วิธีอะไรในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคในชีวิต เราต่อสู้ด้วยวิธีของมนุษย์หรือวิธีของพระเจ้า เราต่อสู้ด้วยกำลังของมนุษย์หรือกำลังของพระเจ้าเราต่อสู้โดยพึ่ง สติปัญญาความสามารถความรอบรู้ของเราหรือว่าพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้า เราขอบพระคุณพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนไม่ได้ต่อสู้โดยกำลังของตัวเองแต่ต่อสู้โดยฤทธานุภาพของพระเจ้า เอเมนนะครับเราใช้วิธีการของพระเจ้าไม่ได้ใช้วิธีการของมนุษย์ เราใช้วิธีการอ่านพระคำของพระองค์ใคร่ครวญพระคำของพระองค์เอาความจริง มาคาดเอวเอาการประกาศข่าวประเสริฐเป็นรองเท้าเอาความเชื่อเป็นโล่เอา พระคำของพระเจ้าเป็น อาวุธในการต่อสู้ กับซาตานวิญญาณชั่วทุกสิ่งที่มันโจมตีไม่ว่าจะมาทางความคิดมาทางคนรอบข้างมาทางสถานการณ์ต่างๆมันใช้โรคภัยไข้เจ็บหรือมันใช้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นตัวตนเนื้อหนังเข้ามาโจมตีเราเราสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชนะได้ในทุกการต่อสู้ในทุกสมรภูมิเอเมนนะครับ จะชนะในทุกปัญหาได้อย่างไร นะครับเราจะชนะในทุกปัญหาได้อย่างไร เมื่อจะเป็นปัญหาอะไรที่เข้ามาต่อสู้กับเรา เราจะมีชัยชนะโดย พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระองค์และใช้วิธีการของพระองค์เท่านั้นเราไม่สามารถที่จะใช้วิธีการอื่นได้ มีวิธีการของพระองค์ก็คืออ่านพระคำของพระองค์และวิธีการต่างๆมากกว่าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6นั่นคือวิธีของพระองค์ นั่นก็คือยุทธวิธีที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับประชากรของพระองค์ประชากรแห่งชัยชนะประชากรที่จะ ชนะเหนือการต่อสู้โจมตีในสงครามฝ่ายวิญญาณ และหนุนใจคนรอบข้างให้พึ่งพระเจ้าในการต่อสู้ได้อย่างไรพี่น้องครับคนจำนวนมากมายพ่ายแพ้ต่ออบายมุขยาเสพติดการพนันพ่ายแพ้ต่อ การโจมตีของซาตานวิญญาณชั่วที่ใช้ความโลภใช้วัตถุสิ่งของ ทำให้ ความรักในครอบครัวใน เครือญาติถูกทำลายไปเพราะซาตานวิญญาณชั่วโจมตีทำให้เกิดความแตกแยกทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของ เราเคย พ่ายแพ้ ลุกขึ้นมาโจมตีกันและกัน มี การ ต่อสู้ในหลายรูปแบบที่เพื่อนของเราคนรอบข้างของเรา ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้พวกเขาต้องการที่จะมีชัยชนะพวกเขาต้องการที่จะไม่เป็นผู้พ่ายแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้น แต่พวกเขาไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการที่ ดีที่สุดเพื่อจะมีชัยชนะพวกเขามีวิธีแบบมนุษย์มีวิธี ที่ใช้กำลังอันจำกัด แต่ในวันนี้เรารู้แล้วว่าวิธีของพระเจ้าเป็นวิธีที่ สามารถที่จะช่วยให้ทุกคนมีชัยชนะได้พี่น้องครับเราจะให้ คนรอบข้างเหล่านั้นมาพึ่งวิธีของพระเจ้าได้อย่างไร เราสามารถที่จะทำได้โดยการพึ่ง พระเจ้าด้วยตัวของเราที่พึ่งพระเจ้าและใช้ยุทธวิธีของพระองค์ เมื่อเรามีชัยชนะเหนือการต่อสู้เหนือการโจมตีไม่ใช่โดย สติปัญญาของมนุษย์แต่โดยฤทธานุภาพของพระเจ้าแล้วคนรอบข้างเขาก็จะเห็นชัยชนะที่เราได้รับพี่น้องครับเราจะไม่พ่ายแพ้เมื่อซาตานวิญญาณชั่วมันโจมตีเราในเรื่องของ การเงิน มันใช้ความไร้ระเบียบวินัยทางการเงินโจมตีเรา มันใช้ความโลภความฟุ่มเฟือยมาโจมตีเราเราจะไม่พ่ายแพ้เราจะจัดการกับ การเงินอย่างมีสติปัญญาโดยวิธีการของพระเจ้าก็คือความพึงพอใจในสิ่งที่พระองค์ประทานให้ไม่ใช่ว่าอยากมีอยากได้คนอื่นเขามีเราก็อยากจะมีของมันต้องมีเราก็ผ่อนเอาเราจะไม่หลงเชื่อแล้วก็พ่ายแพ้ซาตานวิญญาณชั่ว แบบนั้นเมื่อเรามีชัยชนะในทางการเงินมีชัยชนะในเรื่องครอบครัวมีชัยชนะในเรื่องของ สุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ทุกด้านเราเชื่อแล้วก็ทำตามยุทธวิธีของพระองค์ เรา มีพระคำของพระองค์เมื่อซาตานวิญญาณชั่วมันใช้มุมมองความคิดที่เป็นของโลกโจมตีเราเรามีพระคำของพระองค์ที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชนะความคิดจอมปลอมหรือการมุสาของซาตานวิญญาณชั่วเมื่อเรามีชัยชนะแบบนี้คนรอบข้างที่เขาเห็นชัยชนะในชีวิตของเราเขาก็อยากจะมีชัยชนะ เขาก็สามารถที่จะเปิดใจแล้วก็เชื่อในพระองค์แล้วก็พึ่งยุทธวิธีของพระองค์เหมือนกับพวกเราเอเมนนะครับดังนั้นวิธีที่จะทำให้คนรอบข้างที่พ่ายแพ้ต่ออบายมุขยาเสพติดการพนันก็คือการที่สำแดงชัยชนะของพระเจ้า ที่พระเจ้าให้กับเราใช้วิธีการของพระองค์ให้พวกเขาได้เห็นนั่นเอง ขอพระเจ้านำเรานะครับให้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันนะ อะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับวิธีที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราพระองค์ทรงนำพาชนชาติอิสราเอล ให้มีชัยชนะโดยพระองค์ทรง สถิตอยู่ด้วยพระองค์ทรงนำหน้าพระองค์ทรงให้ยุทธวิธี เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานยุทธวิธีในการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณให้กับพวกเราในพันธสัญญาใหม่เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยแล้วก็นำพาขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าค่ะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราที่จะใช้เราจะ ใช้วิธีการของพระองค์ที่จะสวมยุทธภัณฑ์ของพระองค์ ที่จะไม่ใช้วิธีการของโลกหรือของมนุษย์พระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราด้วยเราไม่ต้องการพ่ายแพ้แต่เราต้องการมีชัยชนะเหนืออุปสรรคเหนือปัญหาทุกรูปแบบพระองค์เจ้าค่ะ เราขอพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้ พวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงส